พระไตรปิฎกเล่มที่3หน้าที่581ข้อที่600กาภาหินีอีหาโมที่11เรื่องภิกษุผู้ประพฤติตามพระเทวทัตข้อที่600โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหารอันเป็นสถานที่พระราชทานเยแยะละแยแก่พระนครราชคฤห์ครั้งนั้นพระเทวทัตละเอียดละอายเมื่อทำลายสงฆ์เมื่อทำลายข้อห้ามแก่พุทธเจ้าภิกษุทั้งหลายพูดอย่างนี้ว่าพระเทวทัตพูดไม่ถูกธรรมพูดไม่ถูกวินัยจากไหนพระเทวทัตจึงได้ละเอียดละอายเมื่อทำลายสงฆ์เมื่อทำลายข้อห้ามแก่พุทธเจ้าเล่าเมื่อภิกษุทั้งหลายพูดอย่างนี้แล้วพระอาจารย์โบราณอาอินทราพระขันธเทวีบุตรและพระยุวทะเถระและพระกมุททัตตะได้กล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายอย่าได้พูดอย่างนั้นพระเทวทัตพูดถูกธรรมพูดถูกวินัย พระเทวทัตกล่าวถ้อยคำความพอใจและความเห็นชอบของพวกเราพระเทวทัตกล่าวความพอใจและความเห็นชอบของพวกเราจึงเอาคำนี้ย่อมควรเบียดเบียนพวกเราบรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยกันโยมีความละอายมีความรังเกียจผู้ให้ต่อหิหากล่าวความอันเพ่งโทษอีเอียนโอทากาว่าอย่างไรภิกษุทั้งหลายจึงได้ประพฤติตามผู้กระทำสนมพระเทวทัตผู้ละเอียดละอายเมื่อทำลายของเราและความสวยงามความงามแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าหัวข้อประชุมสงฆ์ลงวันยะอิหาโมลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งในประชุมสงฆ์ในข้อเหตุเป็นของหมู่นั้นในข้อเหตุแลกเหมือนกันแล้วทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายหากว่ามีพวกภิกษุประพฤติตามผู้พูดสนับสนุนเทวทัตผู้ละเอียดละอายเมื่อทำลายสงฆ์หญิงหรือภิกษุทั้งหลายทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอิเอียดว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายการกระทำของภิกษุโมฆะบุรุษเหล่านั้นนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของชาวนาใช้ไม่ได้ไม่ควรทำจากในภิกษุโมฆะบุรุษเหล่านั้นจึงไม่ประพฤติตามผู้กระทำสนมเทวทัตผู้ละเอียดละอายเมื่อทำลายสงฆ์เล่าการกระทำของภิกษุโมฆะบุรุษเหล่านั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของภิกษุโมฆะบุรุษเหล่านั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเมื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกอีเนียมใจแล้วหันก็หูมีพระพายาวยงอีเอียนว่าพิโชผู้ว่าเพื่อนตามคำพูดผู้สนับสนุนพระเทวทัตโดยอาเกตวิยายอย่างนี้แล้วการโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมากมากความเป็นคนไม่ขัดโยความพงหีความเหยียดหานการคนแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความขัดโยความหักเอาความอดอยากอาการที่น่าเลื่อมใสความไม่สะสมความอารมณ์ความเพียรโดยอาเกตวิยายจงอาธรรมความมีราคาที่สมควรแก่เรื่องนั้นเหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูอ่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลเราอยากบัญญัติอิริยาบถแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์อีกประการคือว่าความละวายีแห่งสงฆ์หนึ่งว่าความชำนาญแห่งสงฆ์หนึ่งว่าความบุคคลผู้น้อยยากหนึ่งเมื่ออยู่ชำนาญแห่งภิกษุผู้นี้ผู้มีจิตเป็นที่รักหนึ่งเมื่อว่องอันอาสวะอันอย่าบังเกิดในปัจจุบันหนึ่งเมื่ออันใหญ่อาสวะอันอย่าบังเกิดในอนาคตหนึ่งเมื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่งเมื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่งเมื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่งเมื่อถือตามพระวินัยหนึ่งลูกว่าภิกษุทั้งหลายขอเรียกพวกเธอมึงยกอิริยาบถนี้ขึ้นอย่างนี้ว่าอย่างนี้ว่าข้อพระบัญญัติข้อที่15เรื่อง11อันหนึ่งมีภิกษุผู้ประพฤติตามผู้พูดเข้ากันของภิกษุนั้นแลหนึ่งรูปว่างสองรูปว่างสามรูปว่างเธอทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่าขอท่านทั้งหลายอย่าได้กล่าวคำอะไรอะไรก็ภิกษุนั้นภิกษุนั้นเอาถูกทำด้วยภิกษุนั้นเอาถูกวินัยด้วยภิกษุนั้นหรือเอาความพอใจและความชอบใจของพวกข้าพเจ้าเอาด้วยเธอทราบความพอใจและความชอบใจของพวกข้าพเจ้าจึงกล่าวคำที่เธอเอานั้นย่อมควรเบียดเบียนพวกข้าพเจ้าภิกษุเหล่านั้นอาภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายอย่าได้กล่าวอย่างนั้นภิกษุนั้นหาใช่ผู้เอาถูกทำไว้ด้วยภิกษุนั้นหาใช่ผู้เอาถูกวินัยไว้ด้วยความทำลายสงฆ์อย่าได้ชอบเบียดเบียนพวกท่านขอพวกท่านจงพอเพียงด้วยสงฆ์เพราะว่า หลวงพ่อพอเพียงอันปองยองอันไม่มีว่างอันมีโอเฮียเงียวอันย่อมอยู่ผาโชและ มีโสเหล่านั้นอาภิกษุทั้งหลายว่างอาอยู่อย่างนี้ยังย่องย่อยอยู่อย่างนั้นเดียวมีโสเหล่านั้นอาภิกษุทั้งหลายมึงยัวกับวโยภาว่าอย่าโหมกับโยเมื่อให้สละกับนักยาหากเธอทั้งหลายโหมสวดกับวโยภาว่าอย่าโหมกับโยโยกาละกับนักยากาละได้อย่างนี้การเปลี่ยนอย่างนี้หากเธอทั้งหลายไม่สละยาเป็นการหาหิเนเรื่องมีโยผู้บอกเพื่อนตามพระเทวทัตโยหัวข้อยีหาหัวมีพังหัวที่ออกหลายหนึ่งบทว่าอาหนึ่งของพี่อยู่กันแล มีโชผู้ทำลายของนั้นบทว่ามีพี่อยู่ทั้งหลาย มีพี่อยู่เราอื่นบทว่าผู้บอกเพื่อนตามว่ามีเหนือผู้ทำลายของเห็นอย่างไรชอบอย่างไรพอใจอย่างไรแม้มีโชเหล่านั้นพอเห็นอย่างนั้นชอบอย่างนั้นพอใจอย่างนั้นบทว่าผู้ทองอันผู้ทำลงอยู่ในหัวในฝ่ายของพี่อยู่นั้นคำว่าหนึ่งรูปว่างสองรูปว่างสามรูปว่างว่ามีพี่โชหนึ่งรูปว่างสองรูปว่างสามรูปว่างมีโชเหล่านั้นเมื่อเอาอย่างนี้ว่าพวกท่านอยากให้เราทำอะไรอะไรขอพี่โชนั้นมีโชนั้นเอาโชทำด้วยมีโชนั้นเอาโชมีไงด้วยและมีโชนั้นเอาความงามความพอใจและความชอบใจของพวกข้าพเจ้า ก้าวความพอใจและความเห็นใจของพวกข้าพเจ้าจึงเอาคำที่เธอเหล่านั้นย่อมควรเบียดเบียนพวกข้าพเจ้าข้อที่602บทว่าภิกษุเหล่านั้นได้แก่ภิกษุผู้ประพฤติตามเหล่านั้นบทว่าภิกษุทั้งหลายได้แก่ภิกษุเหล่าอื่นอธิบายว่าภิกษุเหล่าใดเห็นอยู่ภิกษุเหล่าใดได้ยินอยู่ภิกษุเหล่านั้นบทว่าเอาภิกษุผู้ประพฤติตามเหล่านั้นว่าพวกท่านอย่าแก้เอาอย่างนั้นภิกษุนั้นเอาถูกทำว่าหาไม่ภิกษุนั้นถูกภิกษุนั้นเอาถูกวินัยว่าหาไม่ความทำลายสงฆ์อย่าให้ชอบใหญ่แม้แก่พวกท่านขอใหญ่ของพวกท่านย่อมพอเพียงเลยสงฆ์เพราะว่าสงฆ์ผู้พอเพียงอันบอกน้องอันไม่มีว่างอันมีโอเฮียเหี่ยวอันย่อมอยู่ภาโชเมืองเอาแม่ห้องที่สองเมืองเอาแม่ห้องที่สามอาภิกษุเหล่านั้นกาละเอียได้กาได้กาละได้อย่างนี้กันเวียนอย่างนี้อาภิกษุเหล่านั้นไม่กาละเอียต้องอาบาทุโอภิกษุทั้งหลายกราบแล้วไม่ว่างเอาต้องอาบาทุโอภิกษุเหล่านั้นอาภิกษุทั้งหลายเมืองหงหัวว่าแม่ผู้ทำอ่างทงแล้วเมืองว่างเอาว่าพวกท่านอย่าแง่เอาอย่างนั้นภิกษุนั้นเอาถูกทำหัวหาไว้ภิกษุนั้นเอาถูกวินัยหัวหาไว้ความทำลายสงฆ์ความทำลายสงฆ์อย่าแค่หัวใหญ่แม่แย่พวกท่านหัวใหญ่พวกท่านหัวใหญ่ของพวกท่านยงพอเพียงเลยสงฆ์เพราะว่าสงฆ์ผู้พอเพียงอันบอกยองอันไม่มีว่างอันมีโอเฮียเหี่ยวอันย่อมอยู่ภาโชเอาแม่คำที่สองเมืองเอาแม่คำที่สามอาภิกษุเหล่านั้นกาละเอียได้กาละได้อย่างนี้กันเพียงอย่างนี้อาภิกษุเหล่านั้นไม่กาละเอีย ต้องอาบาทุโอหัวข้อวิธีนวดกาบานุภาพข้อที่603มีโสเหล่านั้นอันมีโสทั้งหลายเมืองนวดกาบานุภาพลูกอ่อนมีโสทั้งหลายว่าแลสงเมืองสวดกาบานุภาพอย่างนี้มีเหนือผู้ฉลาดผู้สามารถเมืองบางอาจให้สงทราบด้วยอย่างนี้อย่างนุนอังอำว่าวายาว่าอย่างนี้หัวข้ออำว่าวายาด้วยกาบานุภาพท่านเจ้าข้าขอสงฆ์ยกฟังข้าพเจ้ามีโสทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเป็นผู้ประพฤติตามเป็นผู้พูดเข้ากันของภิกษุผู้มีชื่อนี้ซึ่งเป็นผู้ละเอียดละอายเพื่อทำลายสงฆ์ภิกษุเหล่านั้นยังไม่สละเรื่องนั้นถ้าความพอพังของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์เมืองนวดกาบานุภาพภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเพื่อให้กาละเรื่องนั้นยานี้เป็นอย่างอีท่านเจ้าข้าขอสงฆ์ยกฟังข้าพเจ้าภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเป็นผู้ประพฤติตามเป็นผู้พูดเข้ากันของภิกษุผู้มีชื่อนี้ซึ่งเป็นผู้ละเอียดละอายเพื่อทำลายสงฆ์ภิกษุเหล่านั้นยังไม่สละเรื่องนั้นสงฆ์นวดกับนุภาพภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเพื่อให้กาละเรื่องนั้นยาการนวดกับวานุภาพภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเพื่อให้สละเรื่องนั้นยาชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้ยิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงผู้ข้าพเจ้าเอาความแม้นี้ครั้งที่สองท่านเจ้าข้าขอสงฆ์ยกฟังข้าพเจ้าภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเป็นผู้ประพฤติตามเป็นผู้พูดเข้ากันของภิกษุผู้มีชื่อนี้ซึ่งเป็นผู้ละเอียดละอายเพื่อทำลายสงฆ์ภิกษุเหล่านั้นยังไม่สละเรื่องนั้นสงฆ์ยั่วกาบานุภาพภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเพื่อให้กาละเรื่องนั้นยาการยั่วกาบานุภาพภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเพื่อให้กาละเรื่องนั้นยาชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้ยิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงผู้ข้าพเจ้าเอาความนี้แม้ครั้งที่สามท่านเจ้าข้าขอสงฆ์ยกฟังข้าพเจ้าภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเป็นผู้ว่าเพื่อนตามเป็นผู้พูดเข้ากันของภิกษุผู้มีชื่อนี้ซึ่งเป็นผู้ละเอียดละอายเพื่อทำลายสงฆ์ภิกษุเหล่านั้นยังไม่สละเรื่องนั้นสงฆ์ยั่วสงฆ์ชั่วกาบานุภาพภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเพื่อให้กาละเรื่องนั้นยาการชั่วกาบานุภาพภิกษุทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยเพื่อให้กาละเรื่องนั้นชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้ยิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นเมืองผู้มีอยู่ทั้งหลายผู้มีชื่อนี้ด้วยผู้มีชื่อนี้ด้วยสงฆ์ยวดกล่าวว่าโยภาแล้วเพื่อให้การละเลี่ยงนั้นชอแย่สงเหตุนั้นยิ่งยิ่งข้าพเจ้าลงความมีไว้ด้วยอย่างนี้ข้อที่604โยมอย่างนี้ต้องอาบัติทุกโอกับวาวายากองขังต้องอาบัติทุนละใหญ่โยมกับวาวายาทางราชูต้องอาบัติสังฆาทิเนเมื่อต้องอาบัติสังฆาทิเนอาบัติทุกโอพอยันดีอาบัติทุนละใหญ่พอกกับวาวายากองขังย่อมระงับสงเมืองนัวกับวานุภาพข่าวหนึ่งก็มีถูกสองลูกกล่าวลูกได้ไม่ควรหยวดยอมภาพในข่าวเดียวยิ่งกว่านั้นบทว่าสังฆาทิเนความว่าสงเท่านั้นให้หมายว่าเมื่ออาบัตินั้นชักเข้าหาอาบัติเดิมให้ปาการเรียกข้อมูไม่ใช่หากาวางลูด้วยกันวางไว้ไม่ใช่บุคคลรูปเดียวเพราะฉะนั้นจึงจะเรียกว่าสังฆาทิเนคำว่าสังฆาทิเนเรียกนางขนานามคือเป็นชื่อของอาบัตินี้ไงนั่นแหละเรียกว่าเหตุนั้นจึงจะเรียกว่าสังฆาทิเนข้อบทภาชนีข้อที่605กับเรียนธรรมมีอยู่สำคัญว่ากับเรียนธรรมไม่ชราต้องอาบัติสังฆาทิเนกับเรียนธรรมมีอยู่สงสัยไม่ชราต้องอาบัติสังฆาทิเนกับเรียนธรรมมีอยู่สำคัญว่าคำไม่เรียนธรรมไม่ชราต้องอาบัติสังฆาทิเนคำไม่เรียนธรรมมีอยู่สำคัญว่าคำเรียนธรรมต้องอาบัติทุกโอคำไม่เรียนธรรมมีอยู่สงสัยต้องอาบัติทุกโอคำไม่เรียนธรรมมีอยู่สำคัญว่าคำไม่เรียนธรรมต้องอาบัติทุกโอหัวข้ออากาศวาอีวันข้อที่606มีสุผู้ยังไม่ถูกนัวกับวานุภาพหนึ่งมีสุผู้สละเหียได้หนึ่งมีสุมีอวดยานีหนึ่งมีสุผู้มีอิทธิพงท่านหนึ่งมีสุผู้อาสังวาชายพอเมธาหนึ่งมีสุอาหิอามีนาหนึ่งไม่ต้องอาบัติแลสังฆาทิเนมีขาบทที่21โยหัวข้อสังฆาทิเนมีขาบทที่11ลุอิยะสังฆาเพทิขาโมวันลากาลุอิยะสังฆาเพอาอิขาโมกันบทว่าเอกากามาเอกาอุโทภะคะวาเวียนนนข้าพเจ้าอยากเอาต่อไปในลุอิยะสังฆาเพทามีขาโมกันมีวินิจฉัยอย่างนี้หัวข้อแยกอาคาเลียงมีสุขเพื่อกรรมมีโชผู้ทำลายสงฆ์บทว่าอนุวัตอามีความว่าผู้ปฏิบัติตามโดยยึดถือเอาความเห็นความพอใจและความชอบใจแห่งพระเทวทัตนั้นผู้ละเอียดอย่างไรเมื่อทำลายสงฆ์มีสุเหล่าใดผู้ขับเป็นพระคือขับมีใจฝากไฟ แห่งความไม่สามัคคีกันเหตุนั้นภิกษุเหล่านั้นจึงชื่อว่าผู้เอาความเป็นพระก็ในหมวดภาชนะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในวาจาเป็นฝ่ายสรรเสริญพระเทวทัตนั้นอธิบายว่าตั้งอยู่แล้วเพื่อต้องการการสรรเสริญและเพื่อต้องการความเจริญแห่งพรรคพวกแก่พระเทวทัตนั้นผู้ละเอียดละอายเพื่อทำลายสงฆ์พวกภิกษุที่กล่าวความเป็นพระย่อมเป็นผู้เช่นย่อมเป็นผู้เช่นย่อมเป็นผู้เช่นนี้โดยนิยมเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวคำนี้แต่พอภิกษุว่างัวแต่พอภิกษุว่างัวชาวโลกเป็นผู้ไม่ควรเหยียดอำพอสงฆ์อย่าทำพอสงฆ์อย่าทำพอสงฆ์อย่าทำกับเหยียดสงฆ์ไม่ได้เหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเอโอวาอาเววาอโยวาอย่างนี้บทว่าชากานิโยบทว่าชากานิโยมีความว่าท่านผู้มีอายุนั้นย่อมรู้แม้ความพอใจเป็นต้นของพวกเราบทว่าภาษาอีมีความว่าย่อมเอาพวกเราว่าพวกเราผมอย่าทำพวกเราผมอย่าทำอย่างนี้เพราะว่าอัมหาอังมีดังคำว่านี้มีความว่าท่านผู้มีอายุนั้นย่อมอาทำสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเป็นที่ชอบใจแม้แก่พวกเราเพราะว่างามีกายะกับวันอากังกังเทียนามีความว่าย่อมนำเงินไปสู่ว่าเป็นอาเดียวกันกับสงฆ์ทำที่เหลือในที่หาหมดนี้ว่าอวดชัดแล้วทั้งนั้นพอมีไงยาเอาแล้วในที่หาหมดอ่อนและพอมีอาคาอันอื่นแม้กับมูลธรรมเป็นต้นก็เป็นเช่นกับมีหาหมดอ่อนกันแลโลอียากังหาเมฆาอีหาหมดวานางาโย